ประวัติมาดามกบจิตวรรณหวังศุภกิจโกศลผู้ท้าชิงอบจ.อุบลญาติรัฐมนตรีปุ๋ง สุดาวรรณ บรรยากาศการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีเข้มข้นขึ้นทุกขณะโดยเป็นที่จับตาว่าจะเป็นสนามที่ขับเคี่ยวกันระหว่างตัวแทนจากพรรคเพื่อไทยและเจ้าของพื้นที่อย่างมาดามกบจิตวรรณหวังศุภกิจโกศลผู้สมัครรับเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีที่เป็นญาติของรัฐมนตรีปุ๋งสุดาวรรณหวังศุภกิจโกศลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมจากพรรคเพื่อไทยด้วย ประวัติมาดามกบจิตวรรณหวังศุภกิจโกศล จิตวรรณหวังศุภกิจโกศล เกิด สิบแปด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า ชื่อเล่นกบที่ปรึกษาพรรคไทรรวมพลังอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครราชสีมาสังกัดพรรคเพื่อแผ่นดินอดีตนายกเทศมนตรีตำบลเสิงสางและผู้ก่อตั้งพรรคไทรรวมพลัง จิตวรรณหวังศุภกิจโกศล สกุลเดิมจิตรพิทักษ์เลิศ เกิดเมื่อวันที่ สิบแปด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า มีพี่น้องเป็นนักการเมืองคือว่าที่ร้อยตรีวิชัยจิตรพิทักษ์เลิศเลขาธิการพรรคเพื่อไทรรวมพลังมนัสมนจิตรพิทักษ์เลิศและยลดาหวังศุภกิจโกศลนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมาซึ่งเป็นมารดาของสุดาวรรณหวังศุภกิจโกศลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมและเป็นภรรยาวีรศักดิ์หวังศุภกิจโกศล จิตวรรณสำเร็จการศึกษาศิลปศาสตร์บัณฑิตสาขารัฐศาสตร์จากคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหงเธอสมรสกับสมศักดิ์หวังศุภกิจโกศลอดีตสมาชิกวุฒิสภาจังหวัดนครราชสีมา การทำงาน จิตวรรณหวังศุภกิจโกศลเคยได้รับเลือกตั้งเป็นนายกเทศมนตรีตำบลเสิงสางอำเภอเสิงสางจังหวัดนครราชสีมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม จนถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ จากนั้นจึงได้เข้าสู่งานการเมืองระดับชาติโดยได้รับเลือกตั้งในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรไทยเป็นการทั่วไปพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบ เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครราชสีมาสมัยแรกในนามพรรคเพื่อแผ่นดินพร้อมกับประนอมโพคำ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เธอได้เริ่มก่อตั้งพรรคการเมืองขึ้นโดยใช้ชื่อว่าพรรคเพื่อไทรรวมพลังโดยมีพี่ชายและหลานชายเป็นเลขาธิการพรรคและหัวหน้าพรรคจนกระทั่งในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรไทยเป็นการทั่วไปพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก พรรคเพื่อไทรวมพลังได้รับเลือกตั้งสสแบบแบ่งเขตในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีสองที่นั่งท่ามกลางการกล่าวถึงพรรคดังกล่าวว่าเป็นม้ามืดในการเลือกตั้งครั้งนี้